ด่านแรกเลยนะครับ หลักแรกเลยก็คือว่าจะโทรนะครับหรือส่ง SMS นะครับที่จะมีการแจ้งบอกว่าแปลมาจากธนาคารนะครับหรือมาหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับคือต้องบอกว่าถ้ามีการส่ง SMS นะครับแล้วแจ้งมาจากธนาคารเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับสังเกตไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นคนร้ายแน่นอนนะครับเพราะธนาคารเนี่ยไม่มีการส่ง SMS ที่มีการแนบลิงก์นะครับส่งมาให้กับประชาชนนะครับอันที่2เองนะครับเป็นลักษณะของการหลอกให้มีการ add ไลน์พูดคุยกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทางหน่วยงานภาครัฐหรือว่าทางธนาคารเองไม่มีนโยบายในการที่ add ไลน์เพื่อพูดคุยประสานงานกันอันที่3นะครับในเรื่องของการคลิกลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันหลอกลวงนะครับซึ่งจะไปขอสิทธิ์ในการเข้าถึงตัวแอปพลิเคชันหรือเข้าถึงตัวมือถือของประชาชนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเป็นการหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่เป็นแอปดูดเงินส่วนสุดท้ายนะครับที่จะช่วยในการป้องกันของประชาชนได้ก็คือว่าปกติในการใช้งานแอปพลิเคชัน Mobile Banking นะครับต้องมีการติดตั้งหรือว่าทำการ เขาเรียกว่าตั้งค่า PIN หรือว่าตัว password 6 หลักนะครับด้วยกันนะครับงั้นหมายความว่าถ้าเรามีการใช้ PIN 6 หลักเนี่ยที่แตกต่างจากแอปพลิเคชันอื่นเราก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้คนร้ายเนี่ยสามารถที่จะมาเข้าถึงแอปพลิเคชันธนาคารในเครื่องของท่านได้ครับ